ไม่อยู่
เจอ นี่นี่เจอ
ใครอยู่บ้าน
ไม่มีใคร
ใครอยู่บ้าน
เจอไอ้ดำ
ไม่มีใครอยู่กับมึงอ่ะ
ลูกเต๋าบ้าง
เอางี้ดีกว่า
อ่ะนั่นไง
เจอกันสามคน
คือมึงเจอกันอยู่สามคนใช่ไหม
ใช่ใช่ถั่วต้ม
หน้าตาเหมือนกันเลย
ย่อย่อย่อ
รถเมล์รถเมล์
ย่อย่อ
เมล์
สายย่อ เอ้ย
รถเมล์จ้ารถเมล์
แน่เจอละเครื่องหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา
ตามมาตามมาแล้วอุ้ยข้างหน้าว่ะ
มาอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเว้ย ข้างหน้า ข้างหน้า
ข้างหน้ามึงคือตรงไหนข้างหน้ามึง
รถเคนรถเคน ข้างๆรถเคน
ตัวหายตัว
นั่นไงมันเจอ
เนี่ยพี่โดนแล้ว เฮ้ยกูวิ่ง
เอ้า มีใครโดนล่าวะ
ตามพี่ตั้ม
พี่ตั้มโดน
ว้าว
โชค
บาย
จุกมัตเตอร์กูโดนเหรอ
ดีครับ
พี่ตั้มเจอตรงไหนอะ
แมวแมวมาซ่อมรถเคนเร็ว
แถวรถ กูอยู่อีกเออนั่นแหละ
มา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 
เฮ้ยโดนว่ะ
นั่นเนี่ยพี่ตั้มโดนละ
ตีทิ้งแล้ว
เข้าบ้านไปพี่เข้าบ้านไป
มาแล้ว ยูโก เฮ้ย
แป๊บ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 
ตามเข้าไปพี่มันตามเข้าไปแล้ว
ขอปั้นก่อน
ตั้มโดน แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ครึ่งละ
อันนี้คือโดนลากเลยเหรอครับ
ยังยังยัง
ยังยัง
หายแล้ว
ยัง
ไอ้เหี้ยพี่ตามเลี้ยวเข้ารถเมล์ไปมึงอย่ามาหากู
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เลี้ยวอยู่
พวกมึงแม่งโวยวายกันจริง เย้
ไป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 
คือถ้ามึงเรียก พี่ตั้มว่าไอ้เฮียพี่ตั้มมึงเรียกไอ้เฮียอะไรก็ได้นะ
เป็นการให้เกียรติ <laughs> เป็นการให้เกียรติพี่ตั้ม
มึงไม่ต้อง มึงยังให้เกียรติมึงไม่ด่า
เฮ้ยเฮ้ยแม่งอยู่นะ
เฮ้ยแม่งดักแม่งดัก
เออ
นอนแล้วเอาเหี้ยไปโดน
ผมรอช่วยผมรอช่วย
โอ้ยโอ้ย
ไหนวะ
เหี้ยไปโดนเว้ยโดน
อ๋อเห็นละอยู่ตรงรถเมล์รถเมล์ รถเมล์กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
รถเมล์รถเมล์มึงมึงมารอแถวนี้มึงมารอนะ
หายแล้วกู
กูไม่ได้เล่นกูยังขำเลย
โอ้ยพี่
เห็นละรถเมล์
ปั่นละ
ตาม
รถเมล์รถเมล์
แล้วกูแล้วกูแล้ว
เอ้ยมันมองไม่เห็นละเออมันเดินไปไกลๆละพี่ตั้ม
เฮ้ยรอดว่ะ
ไอ้มันหลงแล้วว่ะพี่ตั้มมันหลงแล้วพี่ตั้มมันหลงแล้ว
เออมาอีกทางมาอีกทาง เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปซ่อม
พี่ตั้มมันหลงแล้วไปแล้วโอ้
เดี๋ยวผมไปซ่อมพี่ตั้ม
รอดวะพี่ใครวะ
ยอีสัตว์
แป๊บนึงนะ
แบงค์เฮ้ย พี่ใครเฮ้ย
พี่ต้อมพี่ตั้มพี่ต้อมเอ้ยพี่ตั้มถูกละ
มันเดินมันเดินกลับไปอยู่พี่มันเดินกลับไปอยู่มันเดินกลับไปอยู่โอ้โหวนรอบตัวกูกูวนรอบตัวเขา
เดี๋ยวผมซ่อมพี่ตั้มก่อน ซ่อมซ่อมซ่อม
ดูด้วยดูด้วยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่ไงมันมาแล้วผมบอก
แล้วไปฮิวบัตไปฮิวบัตไปฮิวบัตไปฮิว
เฮ้ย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 
เฮ้ยไปตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
รอดไหมนะ
เอ้ยรอดด้วย
ไงล่ะดูก่อนก่อนชนบอกเลย
ชิบหายแล้ว โอ้ย
ติดอ้อย
เดี๋ยวก่อน
ยัง
พี่ตั้มพี่ตั้มแม่งนอนแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกำลัง stalker อยู่
เก้า
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย
เออเฮ้ยยา ยาเราขึ้นกันเลย
อ่า
แมวซ่อมเสร็จ
ตามไปติดติด
ยังยังกำลังซ่อมอยู่จะเสร็จแล้วอีกนิดนึง
กัน
โดนแขวนแล้ว
โอ้เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป ซ่อมเสร็จวิ่งไปเลยพี่วิ่งเลยวิ่งสัญญา
เสร็จละ
เปิดประตู
อ้าว
อะไรวะ
เอ้า
อ้าว
อ้าว
พี่หลุดเหรอ
ตั้มโดนอีกรอบ
เฮ้ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้ยอีกรอบนี่มันครึ่งหลอดเลยนะเว้ยพี่
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
มีใครอยู่ปะ
หายแล้ว
มีมีวิ่งเข้าแล้วเนี่ย
ผมผมผม มีกูอยู่
เอ้าคุณมาแล้วคุณมาแล้ว
เฮ้ยช่วยแล้ว
โอ้ยโดนตีช่วยดิช่วยดิ
เออกูร้องโหยหวนยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเจดบังกู
โอ้วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
เจด
วิ่ง
โอ้ย เจดมานี่เจดมานี่
ไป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  ไปเร็วไปเร็วซ่อมซ่อมซ่อม
กูอ่ะมันไม่ได้ตามกูอ่ะ
ตามพี่ตามพี่
ตามใคร
นี่ใครวะ ซ่อมใครอยู่
กูกู
โอ้โห ช่วยทีเดียวแม่งเจ็บสี่คน
เฮ้ย
เพื่ออาจารย์ต้องช่วยยุคมอนเตอร์ด้วยวะ
มึงมึงอยู่เพื่อนก่อน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซ่อมซ่อมซ่อมกูซ่อมกู
ให้มันอยู่ไกลๆมันอยู่ไกลๆพี่สู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปบล็อกให้อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมันมันตามพี่อยู่อ่ะ ไม่ยอม เอา
อาจารย์จุกมาสเตอร์จัดการหน่อย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
รบกวน
นี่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 ตามกูมาตามกูมา
รอตีนให้ก่อน
เอ้ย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 
เอ้ย
นี่
ไงเจอแล้ว
เอ้ยเอ้ยวิ่งชนชน
มาเด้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 ตามมาดิเออเออมามามา
โอ้ยตีว่าวตีว่าวบอกเลย
ตีว่าวตีว่าวเฮ้ย
<laughs> อยู่กับกูอยู่กับกู
มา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 
กูหายดีแล้วเฮ้ย
หายดีแล้ว
รอบปะล่าอีกรอบปะล่า
งั้นไปซ่อมได้แล้ว ไปซ่อมได้แล้ว
รอบนี้แยกย้ายแล้วแยกย้ายแล้ว
เออแยกย้ายแยกย้ายทำมาหากินได้ละ เดี๋ยวก่อนนะที่ซ่อมอยู่ไหนบ้างวะ
เออ
มึงก็ ก็จุกมาสเตอร์เหมือนกัน
เห็นละเห็นละเห็นละ
ไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
เห็นละเห็นละเห็นละ
เดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วนะใครอยู่แถวบ้านบ้าง
เฮ้ย
กำลังไปกำลังไปขึ้นบ้าน
เครื่องซ่อมอ่ะ ตรงเนี้ยอันตรายต้องรีบซ่อมก่อน
เจอว่ะ
มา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 
เจอว่ะเจอว่ะเจอ เอาว่ะว่ะ
อยู่เลยเดี๋ยวซ่อมเครื่องเครื่องยากๆก่อน เห็นไหมไกลๆเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นแบบๆอืม
บ้าน บ้านเหรอ บ้านเหรอวิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป
ใช่ มันซ่อมได้สองคนเห็นมันอยู่ไกลๆเลย
ไม่ไม่กู
ไฟแดง
มันไล่พี่อยู่มันไล่พี่อยู่
วิ่งไปให้ วิ่งไปเอา skill ให้
โอ้ยชิต
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ่อมไป
มันเร็วไป
skill มาให้ละเอา skill มาให้ละ
อ๋อบาลอนแค่แค่อยู่ใกล้ๆก็ได้ใช่ป่ะ
แปดเมตรแปดเมตร
ต้อง
โอเค
ไปด้วยกันเลย
พี่ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะเฮ้ยมึงเหลือกูซ่อมมั่ง
ไปไปไป
วิ่งอยู่เนี่ยแม่งเป็นอะไรกูเนี่ย
เออ
ที่ไหนวะ
มันไปทางไหนกันวะ
ไม่รู้อะ ตรงไหนดี
อยู่กูตามเจดอ่ะเดินนำไปเลย
อ่ะไปไปไปตรงนี้แล้วกัน เดา
เจออีกแล้วเหรอวะ
ต้อง
เจอพี่อีกอะ
จุก master จุก master
ทำสมหน้าที่
โอ้ยโดน
เอาโดนตรงไหนวะเนี่ย
อีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอยู่นี่
นู่นนู่นนู่น
มันอยู่ข้างหน้า
พี่มีพิโมชั่นปะไม่เป็นไรวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยรอรอพี่ตามให้
ไหนวะเครื่องไหนวะเจ็ด
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆนะ
อืม
กูเจอแล้วกูเจอเอ้ยเหี้ยอยู่ใกล้กันเลย
กูรอแทนรอแทนพี่ตั้มอยู่
ใช่เหรอกูเห็นไอ้เจดวิ่งอยู่
พี่ตั้มอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปฮิวให้
พี่
โอ้ยโดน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 
เจดอยู่ไหนเจดอยู่ไหน
แย่
โดนกูโดน
เปลี่ยน
ฮิวหน่อย
โดน
คนเจดเปลี่ยนคนเจดเปลี่ยนคนเอาเหี้ยมันไม่ตามกูอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้ยมันตามกูแทนโอ้ยมึงไปซ่อมกันเลยมึงไปซ่อมกันเองเลย
โอเค
เห็นฆาตกรไกลๆเลยอะ
กูรอดแล้ว
ตามใครอยู่วะ
เฮ้ยกูล่วงว่ะโอ้
<laughs> บาลอนล่วงใกล้ๆเลยอะ
เฮ้ยพี่มาฮิวพี่หน่อยดิอยู่แถวๆบ้านอ่ะ
ไปฮิวกันเลยไปฮิวกันเลย ไอ้เจดมันฮิวตัวเองอยู่
สายวิ่งนี่หว่าไอ้
ไอ้เจด เจด
เฮ้ยผ่านหน้ากูเองนี่ว่ะ
เบดเมนเบดเมนอีเหี้ย โอ้โหแย่แล้วกู
เฮ้ยกำลังช่วยกำลังช่วย
ซ้อมอยู่
โอ้โหแย่แล้ว
อุ้ยใต้ดินเลยเหรอ
เออไง เอ้า ใครวะ
กูกู
บล็อกบล็อกให้กูด้วยบล็อกให้กูด้วย
ไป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 
พี่ตั้มมีไอ้นี่ปะ
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ยืนบล็อก
เอ้าไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วอ่ะ
กู
เหรอ
มันยืนบล็อกกู
ไอ้เหี้ย
เนี่ยฆาตกรแม่งเหี้ยว่ะ
แล้วเครื่องเครื่องอะไรไปพี่หาไม่เจอเนี่ยเฮ้ย
เกียบาลอน เครื่องเครื่องจะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ประเด็นคือพี่จะแต้มถึงปะเนี่ย
พี่มีอะดรีนาลีนปะ
มีมีมีหายเลยอ่ะซ่อมเลย
โอ้
โอเคเสร็จแล้ว
พี่ไปช่วยแบงค์
เดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยด้วย
เออมาละ
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วบอกเลย
กูอยู่กูอยู่ข้างมึงเลยอ่ะมีคนอยู่อีกปะ
กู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 อยู่กูอยู่
มีมี
ไปไหม
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไหนไหนไหน เอ้า
บอลลอนก่อน
ฆาตกร
ใจเย็นดิ
รออยู่รออยู่รออยู่
กูอะ โอ้ย
เฮ้ยรอแล้วมันตีพี่แล้วมาเร็ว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  รีบไปเร็ว
ทันปะวะไม่ทันบอกบอกให้ วิ่ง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 
ไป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 ตรงไหนไหนไหน
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
บาลอนลอย
วิ่งไม่ทันเหรอ
กูตายแล้วรอบนี้
โอ้ย
มึงออกกันไปเลยออกกันไปเลย
กูหาทางออกไม่เจอ
พี่แต้มถึงบอกวันเนี้ย
เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ แรงรถอีกแล้วกู
พี่ไม่ได้เล็กซ่อมสักเครื่องอ่ะบอกเลยเดี๋ยว
พี่เปิดประตูเลยตรงนี้มีเครื่องด้วย
เออเดี๋ยวขอซ่อมขอซ่อมเดี๋ยวขอซ่อม
ซ่อมตัวเองก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยชักว่าวกันนะสองคน ก่อนก่อนก่อน แต้มถึงหกพันป่ะ
ท่าแม่งเสื่อม โอเค เปียถักเปีย
โอ้โหคะแนน
ต้องต้องช่วยซ่อมปะหรือพี่จะซ่อมคนเดียว
คะแนนไม่ต้องละคะแนนถึงกัน
เฮ้ยพี่เอาเอง
ซ่อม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 ยังไงก็ซ่อมขอแต้มไปก่อน
ทุกคนแล้ว คะแนนถึงกันทุกคนแล้ว
คะแนนพี่เป็นไงแบงค์
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ได้คะแนนหนีดิ
วิ่งอย่างเดียวใช่ไหมคะแนนวิ่งอย่างเดียว
แล้วถึงแล้ว
มันมาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดบล็อกอยู่ แต่ปิดบล็อกแล้ว
ออกเลยออกเลยออกเลย
บาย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 
แรงสิบเก้าเองฆาตกร
ชิวชิว
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยไม่ไม่
รอดรอดชิวชิวไป
เจโต้คะแนนโบนัสแม่งคือ
สบาย
โอ้
ไม่น่าไปเบียดมือไอ้